สวัสดีค่ะพบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะเราก็จะมาทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 มีชื่อหน่วยว่าความหมายของคำจดจำไว้ค่ะ เรามาเริ่มทบทวนกันนะคะในเรื่องของพยางค์คำและความหมายของคำนะคะพยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่มีก็ได้เช่นพ่อน้าแนน คำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาและมีความหมายโดยหนึ่งคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้ ซึ่งความหมายของคำแต่ละคำอาจจะมีความหมายเหมือนกันหรือตรงกันข้ามนะคะ เช่นประโยชน์โรงเรียนห้างสรรพสินค้า คำและความหมายของคำนะคะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมา และมีความหมายถ้าไม่มีความหมายนะคะเราเรียกว่าพยางค์ เช่นคำว่าฉาไม่มีความหมายเขาเรียกว่าพยางค์ ฉิ่งหมายถึงเครื่องดนตรีไทยใช้กำกับจังหวะเขาเรียกว่าคำค่ะเพราะว่าฉิ่งมีความหมายแต่ฉา ไม่มีความหมายจึงเรียกว่าพยางค์ ความหมายของคำแต่ละคำนะคะอาจจะมีความหมายเหมือนกันหรือความหมายตรงกันข้ามกันก็ได้ค่ะ ก่อนใช้คำใดในการเขียนหรือพูดนะคะควรศึกษาความหมายให้ดีก่อนเพื่อให้สื่อสารได้อย่างถูกต้องเช่น อันนี้ค่ะเป็นรูปอะไรคะ แม่ต้มไข่อยู่ในครัว หรือแม่ทอดไข่อยู่ในครัวคะ เราต้องตอบว่าอะไรคะ แม่ทอดไข่อยู่ในครัว แต่ถ้าด้านบนนี้แม่ต้มไข่อยู่ในครัวต้มหมายถึงทำอาหารให้สุกด้วยน้ำที่เดือดแต่ในรูปนี้ทำไมคะแม่ทอดไข่อยู่ในครัว เราต้องดูภาพให้ดีนะคะ ส่วนการทอดหมายถึงทำให้อาหารสุกด้วยน้ำมันที่เดือด อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นรูป อะไรคะ รูปแม่กับเด็กคนหนึ่งเรียกว่าอุปถัมภ์นะคะอุปถัมภ์หมายถึงเลี้ยงดูเหมือน พ่อแม่เลี้ยงดูเรานะคะอุปถัมภ์ นี่เขาเรียกว่าอะไรคะคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองคนนะคะ อันนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรคะกรรไกร กรรไกรก็จะหมายถึงอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาใช้สำหรับตัดวัสดุชิ้นงานที่มีความอ่อนและความแข็งนะคะ สามารถ ใช้ได้หลายรูปแบบเช่นตัดกระดาษ ตัดเสื้อผ้าก็ได้ต่อไปนะคะการเลือกใช้คำที่มีความหมายเหมือนกันนะการเลือกใช้คำนะคะ ที่มีความหมายเหมือนกันควรเลือกใช้คำให้เหมาะสมกับสถานการณ์เช่น มาลีนะคะทบทวนนะคะมาลีหมายถึงอะไรคะดอกไม้นะคะมาลีหมายถึงดอกไม้ นิยมใช้ในภาษาเขียนพบในวรรณคดีและวรรณกรรมนั่นเอง แต่ไม่นิยมใช้ในภาษาพูดใครได้ยินบ้างว่า เรียกดอกไม้ว่ามาลีมาลีเช่นเจอดอกกุหลาบ มาลีดอกนั้นสวยจังเลยเคยได้ยินไหมคะเราไม่เคยได้ยินแต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องเจอในวรรณคดีและวรรณกรรมนั่นเองค่ะ และอะไรคะไม่นิยมในภาษาพูดนั่นเอง ต่อไปค่ะคำที่มีความหมายเหมือนกันอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่เราเรียกว่าอะไรคะ ไฟ ไฟก็จะมี อัคคีอัคนีเพลิง นะคะหมายถึงสิ่งที่ก่อให้เกิดความร้อนและแสงสว่าง นี่ค่ะเป็นรูปอะไรคะนกค่ะก็จะมีวิหกปักษา สกุณานะคะ มีนกวิหกปักษาและก็สกุณานะคะนี่มีความหมายเหมือนกัน หมายถึงสัตว์ปีกชนิดหนึ่งออกลูกเป็นไข่ค่ะ ไปค่ะรูปอะไรคะเป็นรูปม้าใช่ไหมคะอาชา ภาชี สินทบนะคะแปลว่าม้าม้าอาชาภาชีสินทบ หมายถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสามารถใช้เป็น พาหนะได้ อันนี้ค่ะ เมือง หรือธานีนครบุรี เมืองธานีนครบุรีนะคะหมายถึงพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากนั่นเอง ต่อไปค่ะอันนี้ค่ะเป็นรูปอะไรคะ กิน กิน กินนี่หมายถึงอะไรคะไหนบ้างบอกว่าอะไรกินก็คือ รับประทานจะไม่ได้ความหมายเดียวว่าไพเราะกับวาจาไม่ใช่นะคะกินก็คือรับประทานต่อไปนางฟ้าค่ะ นางฟ้าค่ะ เทพธิดาวารีหรือประไพคะนางฟ้า เทพธิดานะคะ ต่อไปค่ะปลาค่ะปลากุญชรนารีมัจฉาปลาคือ มัจฉานะคะ ต่อไปต้นไม้ค่ะ ทาราเชอหรือปัตตภีอันไหนคะ เชอคือต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปน้ำค่ะ เวหาคงคาหรือพนาคะ ทบทวนนะคะ เวหาคงคาหรือพนา คงคานะคะต่อไปดวงจันทร์ค่ะ ดาบทโกสุมศศิธรอันไหนคะ อะไรที่หมายถึงดวงจันทร์เหมือนกันดาบทโกสุมศศิธร นี่ครูเคยใบ้ไปแล้วว่า ชื่อครูนะคะ หมายถึงดวงจันทร์นั่นเองค่ะศศิธรค่ะ ไปนะคะ นี่เรามาดูค่ะคำที่มีความหมายตรงข้ามกันว่ามีอะไรบ้างเช่น สุขกับเศร้าสุขหมายถึงความสบายความสำราญส่วนเศร้าหมายถึงสลดต่อไปนะคะเข้ากับออกเข้าหมายถึงเคลื่อนที่ไปข้างในส่วนออกเคลื่อนที่ไปข้างนอกต่อไปค่ะนอกกับในนอกหมายถึงตรงข้ามกับในส่วนในหมายถึงตรงข้ามกับนอกคือเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันสุขกับเศร้าเข้ากับออกนอกกับใน ต่อไปค่ะใกล้กับไกลใกล้หมายถึงไม่ห่างไกลหมายถึงห่าง ปล่อยกับจับปล่อยหมายถึงทำให้ออกจากสิ่งที่ติดอยู่ส่วนจับยึดไว้เกาะติดนะคะต่อไปถามกับตอบถามหมายถึง พูดเพื่อรับฟังคำตอบส่วนตอบกล่าวเมื่อมีผู้ถามต่อไปจมกับลอยจมหมายถึงหายลงไปอยู่ใต้ผิวน้ำส่วนลอยไม่จมอยู่บนผิวน้ำ นะคะใกล้กับไกลปล่อยกับจับถามกับตอบจมกับลอยนะคะ ต่อไปค่ะ สุขหมายถึงความสบาย ตรงข้ามกับเศร้าที่หมายถึงความทุกข์นะคะสุขกับเศร้า ต่อไปสกปรกที่หมายถึงมีฝุ่นละอองความเปรอะเปื้อนสกปรกกับอะไรคะ สกปรกกับสะอาดสะอาดก็จะหมายถึงไม่สกปรกสกปรกกับสะอาด มาดูนี้นะคะ นี่เรียกว่าลูกท้องฟ้า ก็จะมี อะไรคะ ไปเพื่อไหนท้องฟ้านภาท้องฟ้าพนา อันไหนบ้าง นภาท้องฟ้า ต่อไปค่ะลูกสาวบุตรีโอรสอันไหนบ้าง ลูกสาวกับบุตรีนะคะต่อไปดอกไม้ค่ะดอกไม้วิหกบุษบาค่ะ ดอกไม้กับ บุษบานะคะคำที่มีความหมายตรงกัน ต่อไปค่ะ ช้างกุญชรอาชาดูซิอันไหนบ้าง ช้าง อะไรคะ กุญชรนะคะ ต่อไป เป็นรูปหัวใจ มีกมลทานแล้วก็ใจค่ะอะไรบ้าง กมลกับ ใจนั่นเองค่ะ ต่อไปทองสุวรรณมาลี อะไรคะทองกับสุวรรณนะคะที่หมายถึงทองเหมือนกัน ต่อไปเรามาทบทวนเรื่องบทร้องเล่นยังจำกันได้ไหมคะ ที่ครูขวัญให้เรา ลองร้องกันมาก่อน มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังจำได้ไหมนั่นเลยค่ะบทร้องเล่นนะคะเป็นบทร้องประกอบการละเล่นต่างๆเพื่อให้เกิดความสนุกสนาน บทร้องเล่นของเด็กเป็นวรรณกรรมมุขปาฐะของชาวบ้านไทยที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่โบราณนะคะ มีลักษณะดังนี้ค่ะหนึ่งเป็นบทร้องขนาดสั้นใช้คำคล้องจองกันและมีท่วงทำนองง่ายๆสนุกสนานค่ะ จำแนกได้2ประเภทคือ1บทที่เด็กใช้ร้องเล่นเพื่อความเพลิดเพลินและบทที่เด็กใช้ร้องประกอบการละเล่นต่างๆในลักษณะร้องไปเล่นไปนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของการดูและมารยาทในการดูนะคะการดูสิ่งต่างๆเป็นการหาความรู้และประสบการณ์จากการใช้สายตามองดูสิ่งต่างๆซึ่งการดูนะคะเป็นทักษะที่ใช้ประกอบทักษะการฟังการพูดการอ่านและการเขียนเพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะหลักในการดูค่ะก็จะมีเลือกดูแต่สิ่งที่มีประโยชน์และดูให้หลากหลายต่อไปดูสิ่งต่างๆที่เหมาะสมกับวัยและตามเวลาที่มีอยู่และสุดท้ายดูอย่างมีสมาธิและเก็บสาระสำคัญของสิ่งที่ดูให้ได้มากที่สุดแล้วจดบันทึกไว้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูขวัญก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่8สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ